อุทยานประวัติศาสตร์เมืองสิงห์หรือที่เรียกกันว่าปราสาทเมืองสิงห์แวดล้อมด้วยทิวเขาโดยรอบเป็นโบราณสถานเพียงแห่งเดียวทางภาคตะวันตกของไทยที่มีสถาปัตยกรรมแบบปราสาทขอมโบราณ ปราสาทเมืองสิงห์ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นศาสนสถานในพุทธศาสนานิกายมหายาน ลักษณะผังเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากำแพงเมืองก่อด้วยศิลาแลง มีประตูเข้าออกสี่ด้าน นอกกำแพงเป็นคูน้ำคันดินล้อมรอบ ภายในเมืองมีสระน้ำขนาดใหญ่เล็กรวมกันถึงหกสระ การขุดแต่งของกรมศิลปากรแล้วเสร็จเป็นอุทยานประวัติศาสตร์เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ทำให้ปราสาทเมืองสิงห์มีสภาพสมบูรณ์ขึ้นและปรับภูมิทัศน์ให้งดงามดังที่เห็นในปัจจุบัน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย